理解了它，就可以解决它。
เหมือนกับพระพุทธเจ้าของเราที่หลังจากการตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะแล้วเนี่ย
好像我们佛陀，当他见法开悟了以后，
การเผยแผ่ธรรมะ
当他去弘法，
สู่เวไนยสัตว์ทั้งหลายเนี่ย
给所有众生，
ย่อมมีอุปสรรคขวางกั้นพอสมควร
也有很多障碍。
เพราะเป็นสิ่งที่ที่มนุษย์เรานี้ไม่ค่อยคุ้นเคยไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นัก
因为那个时代的人啊，呃，大家还不相信，还不太熟悉佛陀教的法。
เพราะชีวิตคิดว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะต้องคอยบัญชาการให้ชีวิตของเราเป็นไปตามยถากรรมในสิ่งในสิ่งที่ที่เขาต้องการ
哦，他们有信念，认为就是会有，有一个东西啊，就是命令我们的生命要怎样怎样。
เหมือนชีวิตของเรานี้ต้องขึ้นไม่ได้ขึ้นตรงกับความไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเองเลยต้องขึ้นตรงกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น
好像有一个就是天神或者什么东西控制我们，我们就不自由。
มันก็เลยเกิดกลายเป็นว่าลัทธิรอผลดลบันดาลที่จะอ้อนวอนหรือขอร้องให้ท่านได้ช่วย
那那样的话，就有很多宗教啊，就是要人祈求有相信，
ไม่ได้ ไม่ได้รู้ว่าสาเหตุที่เหตุที่มันเกิดขึ้นมาเกิดจากอะไร
不知道真正那个问题是有什么生啊，那个原因。
ก็เลยลุ่มหลงอยู่กับสิ่งเหล่านั้น
然后就不停的迷失，
ไม่ได้ใช้ชีวิตของเราอย่างเป็นปกติ
没有回，没有正常的活着。
สุขก็คนอื่นทำให้สุข
啊，觉得有快乐就是有其他的人，
เวลาทุกข์ก็คนมีสิ่งอื่นที่ทำให้เราเป็นทุกข์
啊，或者苦乐都是因为其他人、其他事情。
อันอันที่จริงความคิดลักษณะนี้ไม่น่าเป็นความคิดของชาวพุทธเราเลย
哦，其实这样的想法不应该是佛教徒想的。
มันน่าจะมีเป็นความคิดสำหรับยุคที่ยังไม่เคยมีพระพุทธเจ้ามาเกิดด้วยซ้ำไป
那个应该是佛陀时代之前这样想。
แต่นี้เป็นยุคที่มีพระพุทธเจ้ามีคำสอนที่ท่านสอนเอาไว้
嗯，但是当我们啊有佛陀教了法，
นั่นแหละที่บอกว่าเราให้ความคิดค้นหาความจริงในชีวิตของเรานี้มาค่อนชีวิตเราแล้วยังไม่มีคำตอบเป็นคำสุดท้ายนะ
我们要知道，我们已经让那个念头妄念带领我们的生命了好久，还找不到答案。
แล้วเราเราก็ยังใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นตัวตัดสินกับชีวิตของเราอยู่
然后还是继续啊，用那些来决定我们的生命。
ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง ก็กำลังจะผ่านไป
二零一九年快要过去了，
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็กำลังจะเข้ามา
二零二零年快要到了。
สังคมโลกก็บอกว่าปีใหม่กับปีเก่ากำลังจะผ่านไป ปีใหม่ก็กำลังจะเข้ามา
嗯，世界上就说那个快要那个今年快要过去了，新年快要到。
ถ้ามามองตัวเราแล้วมีอะไรเก่ามีอะไรใหม่
那如果来观自己，我们自己有什么旧，什么新？
เก่าคืออะไรใหม่มันคืออะไร
什么是旧，什么是新呢？
มันแค่วันเดือนปีที่มันบอกว่าใหม่
嗯，只是日子新的吗？
แต่ความรู้สึกความนึกคิดความอะไรต่างๆมันอยู่ในสภาพภาวะเดิมอยู่
但是我们的情绪，我们的妄念还是一样吗？
มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาที่วันเดือนปีไปเลย
它没有跟着这个日子改变。
เราต้องมาดูสำรวจตรวจตาตัวเราเองว่าเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตของเรา
所以我们要好好观察我们这个呃人生，这个生命中你需要什么？
การแสวงหาความสุขและความสงบสงบแบบไหนในสิ่งที่เราต้องการ
啊，你希望得到宁静、平静，是应该是怎样的平静？
สงบโดยที่ตาก็ไม่เห็นหูก็ไม่ได้ยินจมูกก็ไม่ได้กลิ่นแสดงว่าลักษณะนั้นถ้าเป็นคนหูหนวกตาบอดนี่เขามีความสุขมากกว่าเรา
是不是想那个不要六根不要触到六尘，眼睛不要看到，耳朵不要听到的那些宁静？如果那样的话，那些盲人瞎瞎子都会比我们快乐吗？
เพราะว่าไม่มีผัสสะนี่มากระทบ
因为他不会触到那个外在。
ตาก็ไม่เป็นปัญหาหูก็ไม่เป็นปัญหาแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็ยังไม่ใช่
嗯，就那个眼睛、耳朵不会带来问题，但是也不是那样。
เพราะมีตาพระอรหันต์ทั้งหลายจึงได้บัญญัติความสุขและทุกข์
因为有眼睛，阿罗汉才说啊，什么是苦，还可以学习什么是苦，什么是乐。
พอเราเห็นแล้วก็เอามาเป็นประเด็นเอาเป็นปัญหากับตัวเราเอง
啊，但是当我们看见了，我们就把它变成自己的苦或者乐。
นักภาวนาไม่ใช่ไม่ไม่ให้เห็นไม่ได้เห็นสักแต่ว่าเห็นเฉยๆนี่เฉยๆ
啊，我们修行者没有只是看见，只是看见，
ไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเป็นตน
但是还执着他认为这个是我。
พูดไว้ดีท่านก็พูดไว้ถูกต้อง
嗯，他们都讲得很对，
แต่ในความเป็นจริงล่ะ
但是事实上呢，
สิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นเราจัดการกับสิ่งนั้นได้อย่างไร
那个升起的事情，我们怎么相处，怎么啊解决它？
การปฏิบัติธรรมแบบการเจริญสติกายคตาสติตรงนี้เราไม่ได้ปิดกั้นตรงนั้น
处理。啊，我们这个修行的方法啊，观身没，
เราเอาอารมณ์หรือความรู้สึกของเราเป็นตัวตัดสิน
但是看见了、听见了，是不是跟着情绪跑？
ว่าสิ่งนี้ชอบสิ่งนี้ไม่ชอบ
然后决定这个东西是我喜欢，我不喜欢。
แล้วมาสำรวจตัวของเราเองว่าเราอยู่ภายใต้อำนาจของอารมณ์หรือว่าอยู่ภายใต้อำนาจของตัวสติและปัญญา
哦，我们来观察自己一下哦，我们是让情绪带领我们，还是让觉性带领我们？
เมื่อเราตกอยู่ภายใต้อำนาจของอารมณ์มันก็มีมันก็ใช้อารมณ์เป็นตัวตัดสิน
如果我们还是被情绪操控，那我们就跟着他跑了。
แต่ถ้าอยู่ภายใต้อำนาจของตัวสติและปัญญาของเราตัวสติปัญญาก็ทำหน้าที่ของเขา
如果我们有了觉性，那觉性会出来运作。
มันก็เลยกลายเป็นว่าในขณะนี้น่ะ
所以呢，
เป้าหมายชีวิตของเราเราชัดเจนแค่มากแค่ไหน
现在我们要清楚我们的目标有多少清楚。
เราจะให้เราจะใช้สติและปัญญาที่เรามีอยู่นี้เอาออกมาใช้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดได้อย่างไร
我们怎么尽力啊，把我们有的觉性和智慧出来用？
ถึงถามและหลายคนว่าอาระหว่างอารมณ์กับตัวสติเราใช้ไหนคล่องมากกว่ากัน
所以尊者常常问啊，你熟练用觉性还是熟练用情绪？
ทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวว่าอารมณ์
啊，大部分人都回答说是
สติตามหลังทุกครั้งทุกคราวไป
情绪，啊，觉性就跟不上。
เป็นปัญหาแต่เราไม่เคยคิดที่จะแก้ปัญหา
哦，是这个是问题，但是我们也没有想解决这个问题。
เราจะพัฒนาตัวสติสัมปชัญญะของเรานี้ให้มีความเข้มแข็งหรือพลังได้มีพลังได้อย่างไร
我们怎么提高这个觉性，让它坚强？
เราก็ไปโทษเรื่องกรรมเรื่องเวร
然后就去怪那个是业报是什么？那个我的业报，
ไม่คิดที่จะแก้ปัญหาตัวเราเอง
但是不想解决自己的问题。
ให้โอกาสและสติและปัญญาที่มีอยู่หน่อยสิ
我们要给我们有的觉性和智慧来，呃，给他机会吧。
นั่นแหละความการเจริญสติตรงนี้มันถึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์เรา
所以培养觉性是对人生很重要。
บางทีมันก็เหมือนกับวิธีการอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นัก
啊，我们可能不太熟这个培养觉性的方法。
เพราะส่วนใหญ่นั้นเราไปนั่งเอาแต่สมาธิอย่างเดียว
哦，大部分就比较习惯打坐修禅。
สมาธิกลับกลายเป็นตัวฉุดเราลงไปอยู่ในความสงบโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว
打打坐修了禅啊，还是会让我们黏着在宁静里。
เหมือนพวกฤาษีชีไพรทั้งหลายที่ สมัยครั้งพุทธกาลพระพุทธองค์ท่านได้ไปศึกษาเรียนรู้อยู่ด้วย
好像佛陀时代之前也有很多隐士们。
ถึงตั้งคำถามให้ญาติโยมให้นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายว่าพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะเห็นอะไรอยู่ในฌานสมาบัตินั้นถึงได้หันหลังกลับออกมาจากสำนักของอาจารย์
尊者常常问我们修行者，佛陀啊，呃，那个时候是王子，学到了四禅八定啊，跟两位老师学的，但是为什么还是走开他们俩呢？
ทั้งๆที่อาจารย์ก็อยากจะให้อยู่สอนลูกศิษย์ลูกหาอยู่ด้วย
啊，其实婆罗门老师也很想佛陀，就是当成老师来教弟子。
จะหาคนเรียนรู้ได้เร็วไวเหมือนกับสิทธัตถะนี้ยังไม่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
因为悉达悉达多王子是就是非常厉害，学得很快。
แต่พุทธองค์ก็ไม่ยินดีกับสิ่งที่ที่เขาได้เชิญชวนในลักษณะนั้น
但是佛陀还不满意，就是只得到那个四禅八定。
แสดงว่าเห็นอะไรที่มันไม่ใช่ในสิ่งที่ที่ต้องการ
那为什么佛陀还是走开呢？得到了四禅八定，为什么还是寻找？
แต่ในตำราก็ยังบอกก็บอกว่าเห็นว่าเป็นทางไม่ใช่ทาง
就是在经典书上有说，佛陀感觉这个还不是离苦的道。
แต่ว่ายุคเราสมัยเรานี่เห็นทางไม่ใช่ทางเหมือนอย่างที่พุทธองค์เห็นแล้วหรือยัง
我们真正的理解，它真的不是那个离苦的道了吗？离苦的路。
ก็ยังบางที่บางแห่งก็ยังลงไปแช่อยู่ในเรื่องของสมาธิปิดกั้นปิดกั้นอะไรต่างๆที่มันจะเป็นอุปสรรคขวางกั้นทำให้เกิดความวุ่นวายมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในชีวิตของในการปฏิบัติของเรา
有很多修行方法，还是想关掉这些呃六根，或者啊、呃、就安排环境，不要让我们打扰我们的修行。
ปิดกั้นไม่ว่าไม่ได้ให้ได้ยินไม่ให้ได้เห็นไม่ให้ได้สัมผัสอะไรต่างๆเลยนี่เลยแล้วจะอยู่ยังไง
就嗯不想让我们看见或者听见或者触到什么，那我们怎么修行呢？
แล้วจะปฏิบัติอะไร เพราะฉะนั้นขณะใดที่เรามีสติรู้อยู่กับการเคลื่อนไหวของกาย
我们什么时候啊，身体动有觉知，
เผลอไปกลับมาใหม่
走神，然后再回来觉知。
ตัวกลับมานี้แหละคือตัวที่ที่เราจะต้องสร้างความเข้มแข็งและความมั่นคงให้มัน
我们要啊常常回来觉知，才可以让觉性坚强。
ยิ่งเผลอยิ่งรู้
啊。